ทำความสะอาดคันแท่นาจักหน่อยนะ สายแล้วละ ขอเวลาจักห้านาที ต้นนี้ หน้าโคกเกิดสาบเสือเสยวะเนาะพี่น้อง มาเอาออกก่อน หลายเด้นี่ วันนี้ บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่นี่เพิ่นว่า วันนี้ก็จะเฮ็ดหยังล่ะ ถอนหญ้าได้ล่ะ ตัวนี้ก็สิมาเอา ออกจักหน่อย นี่เห็นบ่ เพิ่นต้นน้อยๆนึงเด้ นี่ ค่อยๆแซะออกข้างคันแท่นานี่ นี่ ไม้เพิ่นปลิวมาเนาะ โอ้เหยียบเขาบ่ได้มา ก็จะค่อยๆเอาออกไปนี่ หลายอยู่เด้ หลาย เฮ็ดจะได้ล่ะ อู้ สิโค่นบักใหญ่เลย บัวผันลาแล้ว ปะ ได้เท่านี้แหละ กับมีด มือวันหลังก่อนเฮ็ดอย่างทีละอย่างไป บัวผันเมื่อย กับเกษตรกรกับแสงแดดมาแล้ว บายบาย เมื่อยอยู่กับธรรมชาติก็ มีความสุขดี มองไปก็ เป็นสีเขียวเพิ่นได้ ตัดเอาต้นอะล่างไงล้มอยู่นั่น ออกพี่น้องเพิ่นมาเผา ข้างหน้าให้ก็ดีอยู่เด้ ขอบคุณนะค่ะ พี่น้องเพิ่นมาดูแลท่ามี ต้นไม้ใหญ่ พังออกเพิ่นมาโค่นออกแล้วก็ มาเผาเศษไม้ให้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องมาเอาหญ้าได้อยู่นี่ คันแท่หน้าจักหน่อยเพิ่นก็ขึ้น มาเอาไปให้งัวได้ ก็จะค่อยๆทางออก ที่เป็นต้นไม้กิ่งน้อยๆแบบนี้แหละ ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆจ้ะ แสงแดดมาแล้ว เราไปเข้าร่มเด้อจ้า